สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Toram Online นะครับ วันนี้ผมจะ มาให้ดู skill นะครับจำเป็นสำหรับผู้เล่น เริ่มเล่นนะครับ เอาละครับ skill หลักๆนะครับที่สำคัญเลยนะ จะเป็น skill ของ Magic ก็จะเป็น อันนี้นะครับ เป็นการเพิ่ม mana นะครับ เวลาแบบต่อสู้ หรือเวลาแบบ mana เรามีน้อยเราก็ชาร์จทิ้งไว้ อันนี้ผมอัพผิดนะครับ ไม่ต้องไปดู แล้วก็มี skill Battle Skill นะครับ ของสายเวทจะเป็นเพิ่มข้างบนนี้ อันนี้จะเป็นเพิ่มเกี่ยวกับพวกพลังโจมตีนะครับ ทำให้ตีแรงขึ้น อันนี้ผมก็อัพผิดไปเยอะเหมือนกันแหละ อันนี้นะครับสำคัญมากนะครับ เพิ่ม defense เพิ่มการหลบหลีก แล้วก็เพิ่มแม่นยำนะครับ แล้วก็ Survivor Skill ก็สำคัญมากเช่นกันนะ จะมี เพิ่ม อันนี้นะครับ เป็นเพิ่ม Max HP ทำให้เลือด ทะลุพันขึ้นไปนะ เป็นพันเลยทีเดียว อัปเดตทุกอาชีพ แล้วก็จะพาไปดู ที่ร้าน skill นะครับ skill ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ มันจะเป็นการ บดของแปลของนะครับ ของที่เราไม่ใช้ หรือว่าทิ้งนะครับ ของพวกที่เราไปแปลของจะสามารถทำเป็นยาหรือว่าชุดเกราะได้นะครับ อันนี้เป็น skill สายอาชีพนะครับ มีการอัปเดตใหม่เป็น Dual Sword ครับ เป็นใส่ดาบ คู่ ดาบ2เล่มนะฮะ ซื้อได้ตอนเลเวล30นะครับ ใครที่อยากเล่นก็ เวลถือว่าไม่ยากนะครับเราเลเวลถึง30แป๊บเดียวเอง อันนี้จะเป็น skill เกี่ยวกับชุดเกราะนะฮะ จะเป็นการอัพ ประสิทธิภาพของชุดเกราะหนักและชุดเกราะเบานะครับ ชิล อันนี้เป็น skill สำหรับผู้ที่ว่าใส่โล่นะครับ จะทำให้ตีเร็วขึ้นได้นะครับ อันนี้จะเป็นอาชีพที่แบบปามีด ใช้มีดปาศัตรูนะครับ ใน skill เป็นอาชีพเหมือนดึง บอสดึงศัตรู ส่วน skill นี้นะครับเป็น skill support เป็นการ heal นะครับ เพิ่มเลือดทั้งทีม ถือว่าโอเคเลยเดียวผมซื้อผิดไป แก้ไขไม่ได้แล้วด้วย เพราะใช้ เละเทะหมดแล้ว นะครับเป็น skill support skill จะใช้เปลือง mana มากนะครับ ถึง3ช่องเลยทีเดียว 300นี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู ร้าน ทำยานะครับ กับเปลี่ยน ชุด เปลี่ยนเป็น4ชุดนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ การทำชุดเกราะหนักชุดเกราะเบา นี่นะครับ เป็นการ เลือก เป็นการทำสีของชุดนะครับ การทำสีก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงพอสมควรนะครับ ถ้าอยากได้แบบชัวร์ 100% นะครับ การสร้างยานะครับ ก็สร้างที่นี่เช่นเดียวกัน ต่อไปไปดูที่แบสมิธนะ อันนี้จะเป็น เหมือนร้านยานะครับ เป็นการ แปลของนะครับ เพื่อเอามาทำ พวกชุดเกราะกับยานะครับ แล้วก็มีทำอาวุธ ต่างๆ อันนี้จะเป็นการ ตีบวก แล้วก็เป็นการทำ อัพชุดหนักชุดเบานะครับ อาจจะมีการ เสียค่าใช้จ่ายประมาณ 10,000 ต่อไป จะพาไปดู ร้านเก็บของนะครับ กระตุกมาก คนเยอะ อันนี้นะครับจะเป็นร้านเก็บของ การขายของก็คือเข้าตัวนี้ จะมีทั้งซื้อและขายนะครับ อยากขายอะไรก็ขาย แต่ก็ให้ดูด้วยนะครับว่า อันไหนสำคัญไหนไม่สำคัญ นี้จะเป็นการฝากไอเทมนะครับ ฝากไอเทมถอนไอเทม สามารถเพิ่มช่องไอเทมได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่เหลือเงินเติมเลย <laughs> ก็เติมตรงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม คลิปวิดีโอนี้นะฮะ ใครที่ชื่นชอบนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วใครอยากรู้อะไรเดี๋ยวผมจะ หามาให้นะครับ ถ้าหาได้ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ